เฉลยวิชาสัมพันธ์ไทย ออกปีสองห้า ห้าหก ปีนี้ออกภาคที่แปด หน้าที่หนึ่งสี่ศูนย์ เรื่องของพระมหาปันถก เดี๋ยวผมจะแปลให้ฟังก่อนแล้วก็จะสัมพันธ์ ตามมาอีกทีหนึ่ง หิดังจะกล่าวโดยพิสดาร โส อายสมาอันนี้ก็โยก มหาปัน ตะโกขึ้นมา อันว่าพระมหาปันถกผู้มีอายุนั้น นิกัตทิตวาคร่าออกแล้ว จุลปัตตกังซึ่งพระจุลปันถก อาสกอาสักโกนตังผู้ไม่อาจอยู่ กาตุงเพื่ออันกระทำเอกังคาถังซึ่งคาถาหนึ่ง ปะคุณังให้เป็นคาถาแคล่วคล่อง จตุหิมาเสหิโดยเดือนทั้งหลายสี่ วิหาราจากวิหารแล้วก็ตัวเปิดอิติคือ วัจเนนะด้วยคำอิติว่า ตวังอันว่าเจ้าอภัพโพเป็นผู้ไม่ควรสาธเนปิแม้ในศาสนา ปริหีโนเป็นผู้เสื่อมรอบแล้วขี้โภคาปิแม้จากโภคะของคฤหัสถ์ ตัวนี้คุณภาคคืออาสิ ย่อมเป็น กินเตก็แยกเป็นกิง กับเต เตก็โยกประโยชนังขึ้นมา กิงประโยชนังอันว่าประโยชน์อะไร เต แก่เจ้าฉะนั้นเตตัวนี้จะแปลว่าแก่หรือแปลว่าของก็ได้ เตแก่เจ้าวาเสนะด้วยการอยู่อิทะ วิหาเรใน วิหารนี้ ตะวังอันว่าเจ้าฉะนั้นสสสุตรงนี้อ่าสสสุตรงนี้ขึ้นประธานว่าตะวังนะครับอ่า อย่าพลาด ตะวังอันว่าเจ้า นิคมสุจงออกไป อิโต วิหารโตจาก วิหารนี้ อิติดังนี้ แล้วก็ทะเกสิปิดแล้วทวารังซึ่งประตู มาดูสัมพันธ์ ฮิสับอ่านี่อยู่ต้นเรื่องเราแปลว่าความพิสดารว่า อ่าฉะนั้นตัวนี้ในเฉลยเขาแปลว่าความพิสดารว่าฉะนั้นเราก็จะ อ่าแปลตามสนามหลวงฮิสับ ก็เป็น วิถาระ โชตกะ ฮิสับวิถาระโชตกะ โสก็ดีอายสมาก็ดี วิเศษณะของมหาปันตโก มหาปันตโกเสกตาใน ทะเกสิทะเกสิอายบท กัตตุวาจก แล้วก็จุลปันทกัง อาวุตกรรมะใน นิกัตทิตวาข้างล่างนี้ จตุหิวิเศษณะของมาเสหิมาเสหิแปลว่าโดยตติยาวิเศษณะใน กาตุง เอกังวิเสนะของคาถัง คาถังอวุตกรรมะใน กาตุง ปะคุนัง วิกะอ่าอันนี้แปลว่าเพื่อ อ่าเพื่ออันกระทำซึ่งคาถาหนึ่ง ให้เป็นคาถาแคล่วคล่องฉะนั้นปักกุนังตัวนี้แปลว่าให้เป็นก็เป็นปักกุนังวิกติกรรมะ เป็นวิก ติกรรมะใน กาตุง กาตุงก็ตุมัตถสัมปทานะในอสักโกนตังอสักโกนตังวิเศษณะของจุลปันทกังแล้วก็เข้าเลขใน ตวังสิกตาในอสิอสิอาคิบทกตุวจก ปิสับอเปกขถะเข้ากับ สาสนีสาสนีพินนาธาระในอภัพโพอภัพโพวิกติกตาใน อสิ ปิสะอเปกขถะเข้ากับ ขี้โภคา ขี้โภคาอปาทานะในปริหิโน ปริหิโนวิกติกตาในอสิ ฉะนั้นทั้งอภัพโพตัวหน้านี้ แล้วก็ปริหิโนตัวนี้เป็นวิกติกตาในอสิ กิ่งวิเศษณะของประโยชนังประโยชนัง หลิงกถะฉะนั้นประโยคนี้ก็เหมือนกับประโยคแบบทั่วไป คือทำเป็นประโยคหลิงกถะได้เลยแต่ใครอยากจะใส่โหติมาเป็นประโยคกตุวจกก็ได้แต่ผมจะทำเป็นประโยคหลิงกถะ กิ่งวิเศษณะของประโยชนังประโยชนังหลิงกถะเตตัวนี้อ่าเราแปลว่าแก่ก็ได้แปลว่าของก็ได้แค่แปลว่าแก่เตก็เป็นสัมปทานะในประโยชนัง ถ้าแปลว่าของก็สามีสัมมันทะในประโยชนัง อิทะวิเศษณะของวิหารีวิหารีวิสยาธาระในวาเสนะวาเสนะแปลว่าด้วย กรณะใน ประโยชนังฉะนั้นประโยคถ้ามีแค่นี้ คืออันว่าประโยชน์อะไรแก่ท่านด้วยการอยู่ในที่นี้ฉะนั้นวาเสนะตัวนี้จะต้องเป็นกรณะในตัวประธานคือ กรณะในประโยชนัง ตวังสิกตาในนิคมัสสุนิคมัสสุอาคยบท กัตตุวจกอิโตวิเสนะของวิหารโตวิหารโตอปาทานะในนิคมัสสุอิริสัพสรุปะในวัจเนนะวัจเนนะกรณะในนิกัตทิตวา วิหาราอปาทานะในนิกัตทิตวานิกัตทิตวาปุพพกาลกริยาในทักเกสิทวารังอวุตกรรมะในทักเกสิ ประโยคต่อมา ภิกขุนะภิกษุทั้งหลายกระถังยังวาจาเป็นเครื่องกล่าวสมุทฐาไปสูงให้ตั้งขึ้นพร้อมแล้ว อิติว่า อาวุโสดูก่อนท่านผู้มีอายุทั้งหลาย อีทังนามะ อันนี้ยกกำมังขึ้นมา อิทัง นามะกัมมัง อันว่ากรรมชื่อนี้ มหาปันธกัตเถเรนะ อันพระเถระชื่อว่ามหาปันถกกตังกระทำแล้ว โกโทนะความโกรธอุปปัจจติ อ่ามันเยมันเยเห็นจะ อุปปัจจติจะเกิดขึ้น ขีณาสวานังปิแม้แก่พระขีณาสพทั้งหลายอิติดังนี้ เวลาสมันก็ภิกขู เหตุกตาอันนี้คือประโยคเหตุกตัวจบธนตุปทานเรียกว่าเหตุ กตาใน สมุทฐาเปสุง สมุทฐาเปสุงอาคยบทเหตุกตุวจก กถังการิตกรรมะในสมุทฐาเปสุงเข้าเลขใน อาวุโส อาลปนะ นามศัพท์สัญญาโชตกะเข้ากับอิทัง อิทังวิเศษณะของกัมมังกัมมังวุตกรรมะในกตังกตังกิตบท กัมมวาจกแล้วก็มหาปันธกัตเถรีนะอะนะพีตกตาในกตัง โกโท สีกตาในอุปปัชชติ อุปปัชชติอาคยบทกตุวาจก ปีศัพท์อเปกตะเข้ากับขีณาสวานังขีณาสวานังแก่สัมปทานะใน อุปปัชชติแล้วก็มันเยศัพท์อันนี้ มันเยศัพท์สัมพันธ์ได้สองอย่างคือเข้าก็ได้ไม่เข้าก็ได้ถ้าไม่เข้าก็มันเยศัพท์สังสยถะคือพูดชื่อสัมพันธ์แล้วก็ทิ้งไปเลย แต่ต้องใส่คำว่าศัพท์ด้วยมันเยศัพท์สังสยถะ หรือถ้าเข้าก็ใช้คำเชื่อมว่าเข้ากับเข้ากับเกียร์กุมภาคตัวนี้ก็มันเยศัพท์ สังเสถะเข้ากับ อุปัจจติฉะนั้นได้สองอย่างถ้าไม่อยากวุ่นวายก็สัมพันธ์ทิ้งไปคือมันเยศัพท์สังสยถะ ต่อมาอิติศัพท์อิติศัพท์ตัวนี้ใครเป็นตัวเปิดก็คือ กระถางตัวนี้เป็นตัวเปิดถึงแม้เราจะแปล อ่าออกมาจากสมุนฐาไปสูงมาจริงมามาเปิดตัวนี้ ก็จริงอยู่แต่ว่าอันนั้นเราแปลออกไปก่อนที่จริงแล้วเวลาแปลจริงๆคืออันว่าภิกษุหลายยังมาจะเป็นเครื่องกล่าวว่า แล้วก็ดังนี้แล้วก็ค่อยแปลว่าให้ตั้งขึ้นพร้อมแล้วแต่เราไม่อยากกลับมาแปลซ้ำก็เลยแปลออกสมุฏฐาไปสูงแปลออกไปก่อนฉะนั้นเวลาสัมพันธ์อิติศัพท์ต้องสรุปะในกระถัง ไม่ใช่เป็นอาการะในสมุฏฐาไปสูง ต่อมา สถานพระสัตดาอาคันตวาเสด็จมาแล้วปุจิตวาตถามแล้วอิติว่า ภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลายตุมเหมันเธอทั้งหลาย อ่าสันนิสินาเป็นผู้นั่งพร้อมกันแล้วกถายะด้วยวาจาเป็นเครื่องกล่าว กายนุอะไรหนออาถะคุมภาคย่อมมีเอตระหิในการนี้อิติดังนี้ วจเนคันเมื่อคำ อิติว่า ไม่อย่างนั้นว่าข้าพระองค์ทั้งหลาย เราต้องขึ้นมาให้เหมือนประโยคข้างหน้าแค่เปลี่ยนประธานคือยังคุมภาคให้ถูกบุรุษกันด้วย ไม่อย่างนั้นว่าข้าพระองค์ทั้งหลาย สันนิสินาเป็นผู้นั่งพร้อมกันแล้วกถายะด้วยวาจาเป็นเครื่องกล่าวอิมายะนามะชื่อชื่อนี้ อัมหะย่อมมีเอตระหิในการนี้อิติดังนี้ ภิกขุหิอันภิกษุหลายวุเตกราบทูลแล้ววัตวา ตรัสแล้วอิติว่า ภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ราคาทิโยกิเลสาอันว่ากิเลสทั้งหลายมีราคะเป็นต้น อัตถิมีอยู่ขีณาสวานังแก่พระขีณาสพทั้งหลายณหาไม่ได้ ปะนะ แต่ว่า ตั้งกัมมัง อันว่า ตอนนี้ยกกัมมังเข้ามาตั้งกัมมังอันว่ากรรมนั้น มะมะปุตเตนะ อันบุตรของเรากระตังกระทำแล้ว อัฏฐปุเรขาระ ตายะใจวะ เพราะความที่แห่งตนเป็นผู้กระทำซึ่งอัดในเบื้องหน้า ด้วยนั่นเทียวฉะนั้นขาละตัวนี้เป็นว่ากระทำนะ มันมาจาก กาลธาตุนะกาลธาตุลงหน้าปัจจัยก็เป็นกาละ แล้วก็สามารถแปลงกะเป็น ขะได้ก็เป็นขาละ ฉะนั้นแปลว่ากระทำเพราะความที่แห่งตนเป็นผู้กระทำซึ่งอัด ในเบื้องหน้า ด้วยนั่นเทียว ธรรมะปุเรขาระตายะจะเพราะความที่แห่งตนเป็นผู้กระทำซึ่งทำในเบื้องหน้าด้วย อิติดังนี้ อาหะตันและยิมังคาถังซึ่งคาถานี้ว่าเอาแค่นี้ก่อน เวลาทำมันก็ สถาสิกตาในอาหะ อาหะอายุบท อากตุวาจก อาคันตวาปุพพกาลกริยาในปุจิตวาเล็กนอกต้องเข้าในเล็กนอกฉะนั้นอาคันตวาปุพพกาลกริยาในปุจิตวาแล้วเข้าเลขในภิกขเว อารัปนะตุมเหสิกตาในอัฏฐะ อัฏฐะอายุบท อากตุวาจกแล้วก็ทีเหลือก็สัมพันธ์แปลตามลำดับกายวิสนะของกถายะ เก็บไว้ก่อนกถายะเก็บไว้ก่อนแล้วก็นุสัพปุจจนถะ เอตระหิกาละสัตมีใน อัฏฐะ กถายะกรณะในสันนิสินาสันนิสินาวิกติกตาใน อัฏฐะ แล้วก็อิติศัพท์อาการะในปุจจิตวาปุจจิตวาปุพพกาลกริยาในวัตวาฉะนั้นเลขนอกตัวต่อมาคือวัตวาเพราะว่า ประโยคตรงนี้ คือประโยคแทรก ฉะนั้นถือว่าเป็นคนละประโยคต้องข้ามวัตวาคือปุจจิตวาตอนนั้นข้ามไปเข้าในวัตวาตัวนี้ปุจจิตวาปุพพกาลกริยาในวัตวา แล้วก็ มาแปล อ่าสมบัติเลขไหนนี้ฉะนั้นต้องดูประโยคข้างหน้าเป็นตัวอย่างแค่เปลี่ยน ประธานเป็นมะยังกับเกกุมักเป็นอัมหะเท่านั้นก็มะยังสิกตาในอัมหะอัมหะ อายบทกตุวะโจกนามศัพท์สัญญาชุตเกากับอิมายะอิมายะวิเศษของกถายะกถายะ กระในสันนิสินาสันนิสินาวิกติกตาใน อัมหะแล้วก็เอตหิกาละสตมีในอัมหะแล้วก็อิติศัพท์ตุรุปะในวัจเนวัจเนลักษณะในวุเตวุเตลักษณะกิริยาภิกขุหิหนุนเข้ามาด้วยอนะพิจกตาในวุเต แล้วก็มาเปิดเรามาเข้ามาประโยคนี้ต่อภิกขเว อารัปนะ ราคาทโยวิเสนะของกิเลสากิเลสาสิกตาในอัตถิอัตถิอายุบทกัตตุวาจกแล้วก็นัสสัพ ปฏิเสธนถะ ฉะนั้นถ้ามาอยู่ต้นประโยคแล้วควรแปลว่าหาไม่ได้จะได้เรียกชื่อพันว่านัสสัพปฏิเสธนถะ ส่วนใครจะเป็นปฏิเสธนะคือยังกุมภาก็ไม่ถือว่าผิดแต่ผมขอเป็นนัสสัพปฏิเสธนถะคือตมันทิ้งไปเลยไม่ต้องเข้า ขีณาสวานัง สัมปทานะในอัตถิต่อมาประสัพ ปะขันตระชุตกะ แล้วก็ ตั้งวิเศษณะของกัมมัง กัมมังวุตกัมมะในกตังกตัง กิตบท กัมมวาจกแล้วก็มะมะสามีสมถะในปุตเตนะปุตเตนะอะนะพิติกตาในกตัง แล้วก็ เอวสัพอวทรณะเท่ากับจะ จะสองศัพท์ประทะสมุจเจยถะเข้ากับ อัฏฐปุเรขารตายะและธรรมปุเรขารตายะ อัฏฐปุเรขารตายะก็ดีธรรมปุเรขารตายะก็ดีแปลเพราะเหตุในกตังดีศัพท์อาการะในวัตวา วัตวาปุพาการกยาในอาหะอิมังวิเศษณะของคาถังคาถาวุตกรรมะในอาหะ ต่อมาในคาถา ราโคจะอันว่าราคะด้วยโทโสจะอันว่าโทสะด้วยมาโนจะอันนี้มีจะขึ้นมาอีกหนึ่งตัวอันว่ามานะด้วยมัคโขจะอันว่ามัคคะด้วย ยะสัตตรงนี้ก็ยกปุคระสะเข้ามา แล้วก็ให้แปลเป็น ตริยพัฒน์ คืออันเพราะว่า ปาติโตมันเป็นกิจบทเหตุกรรมต้องมีตัวอนะพิติกตาคือเอาตัวนี้แหละแปลหักวิพัฒน์เป็นอนะพิติกตาก็คือ ยะสัพปุระสะอันบุคคลใด ปาติโตให้ตกไปแล้ว แล้วก็สาสโปริวะ ฉะนั้นริวะตรงนี้ก็คือ อิวะนั่นเอง ก็คืออิวะนั่นเองคือแปลว่าเพียงดังฉะนั้นตัวประธานนำโยกอุมาคือสาตโปแล้วก็อารักคาก็อยู่ในประโยคอิวะอ่ะ จากนั้นเราต้องเพิ่ม กิริยามาช่วยคืออันตปัจจัยคือเอาตัวธาตุตัวนี้มาประกอบอันตปัจจัยแล้วก็ประธานเป็นปุงลิงก็เป็นปัตตันโต เพียงดังอันว่าเมล็ดพันธุ์ประกาศตกไปอยู่จากปลายแห่งเหล็กแหลม อาหังอยู่ดูอยู่ตรงนี้อันว่าเราภูมิย่อมเรียกตั้งยกปุกคลังขึ้นมา ซึ่งบุคคลนั้น พรามนังว่าเป็นพรามอิติดังนี้ มาดูสัมพันธ์ แล้วก็เอาจะก่อนเลยก็ได้จะมีกี่กี่กี่ศัพท์มีอยู่สี่ศัพท์ก็เป็น จะสี่ศัพท์ปะทะสมุจเจยถะเข้ากับ ลาโคโทโส มาโนและมัคโข ลาโคก็ดีโทโสก็ดีมาโนก็ดีมัคโขก็ดี เออคือเอาคำว่าก็ดีก็ดีคือหลายๆตัวไปเข้าในที่เดียวกันใช้คำว่าก็ดีแต่ว่าเอาจะเข้าก่อน จะสี่ศัพท์ปะทะสมุจเจยถะเข้ากับราโคโทโสมาโน และมัคโข ลาโคก็ดีโทโสก็ดี มาโนก็ดีมัคโขก็ดีอันนี้ประธานในประโยคเหตุกรรมเรียกชื่อว่า วุตตะ กัมมะในปาติโต ปาติโตก็เรียกชื่อธรรมว่า กิตบท เหตุ กัมมะวาจก แล้วก็ที่เหลือก็สัมพันธ์ไปตามลำดับคือยัสสะวิเศษณะของปุคคสะ ปุคคสะฉัตถีอนะพิหิตกตาในปาติโต แล้วก็เอา อิวะเข้าก่อน ฉะนั้น ลิวะตัวนี้ก็คือรูปเดิมคืออิวะ อิวะสับ อุปมาโชตกะเข้ากับสาสโป อารักขาปตันโต อารักขาอปาทนะในปตันโตปตันโตวิเศษณะของสาสโปสาสโป อุปมา ลิงกถะ คือเอาสัมพันธ์ตัวประธานในประโยคมา ทีหลังก็คือเอา อารักขาเนี่ยไปเข้าในปตันโตก่อนปตันโตก็เป็นวิเศษณะของสาตโปก่อนแล้วสาตโปค่อยสำว่าอุปมาลิงกถะ อาหารสิกตาในภูมิภูมิอาหิบทกตุวาจก ตังวิเศษณะของปุกรัง ปุกรังอวุตกรรมะในภูมิแล้วก็พระมนังอันนี้แปลว่าเป็นก็สัมภวนะใน ภูมิอิติสัพก็สรุปในอิมังคาถังตรงนี้ ต่อมาก็เป็นแก้อัด อัตทวนว่าอัดอิติว่าอยู่ตรงนี้ แล้วก็เข้าไปใน บทอธิบายนี้ได้เลยก็ ประธานก็คือตัวไหนตัวนี้เป็นเรียกเป็นยัสสะ กับเอเต แล้วก็ราคาที่โยตัวนี้ต้องโยกตัวประธานมาคือกิเลสา มาคนไปจัก อันว่ากิเลสทั้งหลายมีราคะเป็นต้นเอเตเหล่านั้น จะด้วย แล้วก็อายัง ปะคุณมัคคณะลักขโน มัคโขจะ อันว่ามัคคะ มีการลบหลู่ซึ่งคุณของบุคคลอื่นเป็นลักษณะ นี้ ด้วย แล้วก็ ยัสสะตัวนี้ก็โยกปุคครสะเข้ามาอันบุคคลใดแล้วก็ปาติโตให้ตกไปแล้ว เหมือนเดิมวิยะลาวกะอันนี้ก็เป็นอารักคาสาสโปเราก็ต้องเพิ่มปตันโต เหมือนที่อยู่ในคาถามา ก็คือ ใส่ปตันโตมา เพียงดังนั้นว่าเมล็ดพันธุ์ประกาศตกไปอยู่จากปลายแห่ง เหล็กแหลม แล้วก็ ตรงนี้ก็จะมีการไขไปอีก ข้อความหนึ่งไขไปคือว่า คือเอาทั้งบทเนี้ยจนถึงปาติตาเนี่ยไขไปหาข้างล่างเนี่ยตั้งแต่ยถาสันตโปอรเคนะ สันติตติ เอวัง จิตเตนะสันติทันติไขไปหาประโยค เหล่านี้นั่นคือคือว่า แต่ว่าในในประโยคอ่าแรกอันนี้มันมีประโยคเปรียบเทียบวางไว้ก่อนก็แปลก่อนคือว่า สันตโปนว่า อ่าเมล็ดพันธุ์ประกาศณสันติทติย่อมไม่ตั้งอยู่ด้วยดี อารักเคบนปลายแห่งเหล็กแหลมยถาชั้นใด ส่วนประโยคนี้ก็ต้องใส่เต กิเลสาขึ้นมาเป็นตัวประธานอีกครั้งหนึ่ง เตกิเลสาอันว่ากิเลสทั้งหลายเหล่านั้นณสันติทันติย่อมไม่ตั้งอยู่ด้วยดีจิตเตในจิต เอวัง ฉะนั้น เสร็จแล้วก็อาหารว่าเราวัฏามิย่อมเรียกตั้ง โยปุครังขึ้นมาซึ่งบุคคลนั้น พรามนางว่าเป็นพราหมณ์อิติดังนี้แล้วข้าบทตั้งตถะปเทสุ ในบททั้งหลายเหล่านั้นหนา แล้วก็บทตั้งคืออะไร อารักคาอารักคาก็เป็นบทเดียวก็ ปรัสสะ แห่งบท อิติว่า อารักขาดังนี้เป็นต้น แต่เพราะว่าเขาแก้มาเกินคำว่าจากปลายแห่งเหล็กแหลมฉะนั้นก็ถือว่าตัวนี้เป็นแค่ตัวอย่างเท่านั้นเองที่จริงแล้ว แก้แทนบทอื่นหลายบทเลยฉะนั้นอิติตรงนี้ต้องแปลว่าดังนี้เป็นต้น เวลาสมังข้อ ตถาวิเสนะของปเทสุปเทสุนิทารณะในปัทสะ อารักขาสรุปะในอิติ อิติศัพท์เราแปลว่าดังนี้เป็นต้นอิติศัพท์อาทยถะในปัทสะ ปัทสะนิทารณยะและสามีสมถะในอโถอโถเก็บไว้ก่อนยังไม่ต้องสัมพันธ์ แล้วก็เข้าไปข้างใน เอเต ก็ดีราคาทโยก็ดีวิเศษของ กิเลสา เอากิเลสาเก็บไว้ก่อนอายังก็ดี ปรคุณมัคคณะลัคโนก็ดีวิเศษของ มัคโข อ่าเสร็จแล้วก็เอา กิเลสาก็ดีมัคโขก็ดี นี่วุตตะกัมมะในปาติตาตัวนี้ปาติตาตัวนี้ก็เป็นกิตบท เหตุกรรมวาจกฉะนั้นทั้งปาติโตในคาถาทั้งปาติตาที่อยู่ในแง่ตัวนี้เป็นกิตบทเหตุกรรมวาจกทั้งคู่ ฉะนั้นตัวประธานคือวุตตกรรมะในปาติตา ปาติตากิตบทเหตุกรรม วาจก เสร็จแล้วก็ไล่มา ยัสสะวิสนะของปุครสะ ปุครสะตัวนี้ก็เป็นฉัตถีอนะพิตกตาใน ปาติตาซึ่งเป็นกิยากุมภาคที่เป็นเหตุกรรมฉะนั้นก็คือฉัตถียัสสะวิสนะของปุครสะปุครสะฉัตถีอนะพิตกตาในปาติตา แล้วก็มีจะก่อนจะ สองศัพท์ปทะสมุจเจยถะเข้ากับ เอเตราคาทโยกิเลสาและ อายัง วรคุณะมัคคณะลัคโน มัคโข ต่อมา วิยศัพท์อุปมาโชตกะเข้ากับ อารักขาสาสโปปตันโต แล้วก็เอาอารักขาสัมพันธ์ก่อนอปาทนะในปตันโตปตันโตวิเศษณะของสาสโปสาสโปอุปมา ลิงกถะก็คือเอาวิยะเข้าไปก่อนว่ามันมีตัวอะไรอยู่บ้างวิยะสัพอุปมาชุตกะเข้ากับอารักขาสาสโปปตันโต เวลาสัมพันธ์แล้วก็เก็บตัวประธานไว้ทีหลังเพื่อจะเป็นตัวใหญ่ถ้ามันทีหลังก็เอาอารักขาเป็นอปาทนะในปตันโตก่อนปตันโตก็เป็นวิเศษณะของสาสโปแล้วสาสโปสาสโปก็เป็นอุปมา ลิงกถะเหมือนตัวนี้ แล้วก็ ประโยคต่อมาได้เลย แล้วเราค่อยมาสัมพันธ์ไขทีหลังก็ สาสโป สีกตาในสันติทติ สันติทติอาริบทกตุวาจก นัสสัพปฏิเสธะในสันติทติแล้วก็ยถาสัพ แปลว่าฉันใดก็เป็นอุปมาโชตกะคือสัมพันธ์ที่มันต้องเข้ายถาสัพอุปมาโชตกะ แล้วก็ อารักขีแปลว่าบนก็อุปสิเลสิกาธระในสันติทติ และต่อมาเตวิสนะของกิเลสา กิเลสาสิกตาใน สันติถันติสันติถันติอหิบทกตุวาจกนัสสัพปริเสทะใน สันติถันติ แล้วก็เอวังสัพแปลว่าฉะนั้นเอวังสัพอุปไมยะโชตกะ อุปไมยะ โชตกะ ก็สัมพันธ์ทิ้งไม่ต้องเข้าเอวังสัพอุปไมยะโชตกะ ส่วนจิตเตตัวนี้ยังไม่ตั้งมั่นอยู่ดีในจิตก็คือเป็น จิตคือสภาวะความรู้สึกก็จิตเตก็เป็นพยา พยาปิกา ทาระ ใน สันติถันติ แล้วก็มีการไข คือถ้าเอายสเสเตราคาทโยกิเลสาเนี่ยเลื่อยมาจนถึงปาติตาตัวนี้ เป็น วิวริยะในตั้งแต่ยถาสัตโปมาจนถึงณสันติถันติตัวนี้แล้วตั้งแต่ยถามาถึงณสันติถันติตัวนี้คือเป็นวิวรณะ แต่ว่ามันมีหลายศัพท์ฉะนั้นเราก็อาจจะเขียนแบบย่อๆก็ได้คือ เอาตัวไหนเอาตั้งแต่ อะไร ยัสเสเตก็แล้วกันยัส เส เต แล้วก็เปเลย ถึงปาติตา ตรงนี้เป็นวิว ริยะ ใน ในไหนในยถา ตั้งแต่ยถา สัตโป แล้วก็เป นะ สัน ติ ถันติ โดยนี้ก็ใส่ไมยมกตัวหนึ่งก็เป็นเหมือนพูดซ้ำก็เป็นวิวะ ละนะ วิรณะ ฉะนั้นเราจะเขียนย่อๆแบบนี้ก็ได้หรือใครจะเขียนเต็มทั้งหมดเลยตั้งแต่ยเสเตราคาทโยเนี่ยพูดเขียนมาจนถึงปาติตาตัวนี้คือวิวริยะใน ยถาสัตบูแล้วเขียนมาเรื่อยๆแล้วก็ มยมกตัวนี้ก็เป็นวิวรณะใครอยากเขียนเต็มก็เขียนได้ถ้าเขียนย่อเขียนแบบนี้ครับ ต่อมาอหังสิกตาในวัฏามิ วัฏามิอายบท กัตตุวาจกตังวิสนะของปุคลังปุคลังวุตกัมมะใน วัฏามิแล้วก็พระมนังว่าเป็นก็เป็นสัมภวนะใน วัฏามิดีศัพท์ก็สรุปะในอัตโถ อัตโถก็สัมพันธ์เป็นตัวท้ายเลยลิงกถะ ฉะนั้นนี้คือข้อสอบปี สองห้า ห้าหกออกภาคที่แปดเรื่อง พระมหาปนฺถก หน้าหนึ่งสี่ศูนย์